มันขึ้น อาทิตย์หนึ่งมันขึ้นเร็วมาก ปลูกแล้วก็เอาหญ้าถมไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ผักกอเดียวกินได้ ทั้งฤดูร้อนเลยจ้ะ
บอกว่าฝนตกแล้วกลับบ้านเถอะฝนรินแล้วแกก็ หมานอยู่จ้ะหมานอยู่จ้ะ หมานอยู่หมานอยู่
Näytäpäs toi eka kuoliaaksi.
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นตาเอาไปก้อยแท้
Näytähän.
ก็จะว่ายายยายถ่ายแต่ผักก้อนนี่แค่มันขึ้น อาทิตย์หนึ่งมันขึ้นเร็วมาก ก็เหมือนผักบ้านเราเนี่ยแปลงเดียวก็ยังเก็บกันกินทั้ง เก็บขายกันทั้งเดือนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ผักกอเดียวก็อย่าว่ากัน เพราะว่ามันขึ้นมาให้เราเก็บแอนแอนแอนดูค่ะ งามมากนะ ดู ไอ้ยังงามเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้อีก นี่อีกฝั่งหนึ่ง ปลูกแล้วก็เอาหญ้าถมไว้เด้อพี่น้องเด้อ มันจะได้กินแบบ สวยงาม อวบๆเลย เดี๋ยวจะว่าต้นอะไรยาย ต้นเปรี้ยวเด้อจ้ะเด้อ อันนี้เป็นต้นเปรี้ยวจ้ะ เก็บเอาไว้ ถนอมอาหารไว้กินนาน เอาไว้ต้มปลาค่ะ เอาไว้แกงส้ม เอาไว้ต้มปลา
ผักกอเดียวกินได้ ทั้งฤดูร้อนเลยจ้ะ อุ๊ย อันนี้ขาดเสียดาย ดับมืด อันนี้เป็นคลิปที่3แล้วเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวจะว่าถ่ายแต่ผักกอเดียวกอเดียว มันกอนี่มันกินได้ทั้งเก็บได้อาทิตย์ละครั้งนี่จ้ะ อันนี้อาทิตย์นึงมาเก็บทีนึงมันก็เลยยาวเกิน ต้องให้สักแค่ 3-4 วันเนาะ งามๆจ้า อันนี้เขาจะทำลายทิ้งไงค่ะ เขาจะทำลายทิ้งเขาเอาหญ้ามาถม มาปลูกหญ้าทับมันก็เลยเป็นแบบนี้ ไม่ได้ขุดเหง้ามันออกไงมันก็เลยขึ้นมาให้กิน เดี๋ยวเอาฝั่งนี้โอ้ยงามพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนหลาย รอยยายสนเก็บไปนั่นแหละมันเป็นตอๆอยู่นี่ ฟ้าก็ร้องโอ้ย จะรีบกลับ คุณตาซิดเบ็ดอยู่ตรงนู้น มาตกปลากันจ้ะ บ้านคนรู้จักก็เลย ให้เอาไปกินเนี่ย มาขอเขาเอากระชังใส่ปลา คุณตาลืมเอา เขาเรียกถ้าว่า อะไรฮะ งาไซน่ะลืมปิดงาปลาออกหมด ไม่ได้ปลาก็เลยคุณตาก็เลยตกอยู่นู่น ใส่กระชังยังไงลืมปิดงากระชังพี่น้องเอ้ย ตกก็พอได้ต้มอยู่ เดี๋ยวไปหาคุณตากันเด้อ เดี๋ยวไปดูคุณตาตกปลาด้วยจ้ะ เราเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก อันนี้ปิดไว้อีกจ้ะ ปิดไว้อีก นี่ ปิดไว้อีกเนาะ เดี๋ยวมาเก็บเอาอีก วันไหน มาเอาปลา นี่ค่ะ เดี๋ยวลงไปหาคุณตากันจ้ะ บรรยากาศสวยๆพี่น้องเอ้ยวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปจ้ะ เดี๋ยวไปลุ้นคุณตา ตกเบ็ดตกปลาอยู่ตรงนู้น ว่าจะหมานไหม เดี๋ยวไปลุ้นคุณตาด้วยกันนะจ้ะ ออนซอนบรรยากาศในช่วงฤดูร้อนพี่น้องเอ้ย สวยงามเพราะว่าหญ้าเขาเขียวขจีนั่นเอง ฝนตกพี่น้อง คุณตาอยู่ตรงนู้นจ้ะ ซากก็อึดตะกะหลา
No koko aika tulee nytkin tuli iso lahna.
อ้องก็ <laughs> พ่อใหญ่แค่สนุก เอาไปแกก็ไม่กินหรอกจ้ะ ก็ให้ยายสนนี่แหละ แกแบบ เนาะ อย่างว่าแหละ เขาเรียกว่า relax relax เบ็ดแกคันยาวๆพี่น้อง แต่หนีไกลๆเด้อ กลัวเบ็ดเกาะดัง <laughs> อดขำไม่ได้แกวีแต่ละที่เสียงเบ็ดดังวิว พี่น้องเอ้ยมันอันตรายเด้อ มันอันยาวยายสนต้องหนีไกลๆเดี๋ยวมันก็จะเกาะเอาจมูกไป บอกว่าฝนตกแล้วกลับบ้านเถอะฝนรินแล้ว แกก็ยังมันอยู่ บรรยากาศตรงนี้สวยมากจ้ะ อันนี้เป็นท่าน้ำของคนรู้จักเด้อ ถ้าไม่งั้นก็ไม่ได้กินหรอกค่ะ เพราะว่าไม่ได้รับอนุญาตก็ไม่กล้าลงไป เขาทำชายหาดเล็กๆเอาไว้ว่ายน้ำ แม่น้ำตรงนี้มันจะเวียนไปชนกันกับไอ้ที่ว่ายายสนมาหาปลาในยาม ที่ว่ามาตักปลาในตอนกลางคืนกันนั่นแหละค่ะ อยู่ไหนก็หาอยู่หากินเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละอยู่นี่เราก็ทำมาหากินหาอยู่หากินกันแบบนี้ยิ่งมันหาง่ายเนาะ มันหาง่ายก็เลยเพลิดเพลินกับการหา บางทีก็เอาไปก็ไปแบ่งกับเพื่อนบ้าน อันนี้ก็เอาไปเที่ยวที่แล้วเหมือนที่บอกนั่นแหละค่ะที่ว่ามาลากเอากระชังแบบมันยกขึ้นไม่ไหวเลยน่ะ ฝากเข้าชมคลิปที่ผ่านมาด้วยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าประมาณ3ถังแล้วทีนี้ไอ้ถ้ายกน่ะมันยกไหวอยู่แต่กระชังน่ะมันจะขาดกระชังคือว่ามันเป็นไอ้บ้านเราเหมือนตะข่ายบ้านเราน่ะ เป็นเชือกไนล่อนน่ะ แล้วทีนี้มันก็เป็นเหล็กเรายกขึ้นมาแล้วมันก็จะขาดทะลุลงไปพากันหามขึ้นกับคุณตา เสียดายตอนนั้นคุณตาแกใจเร็วแกไม่ได้ให้ยายสนตั้งกล้อง แต่ว่าเราลากขึ้นมาแล้วก็ได้ภาพมาฝากพี่น้องอยู่ ก็ฝากเข้าชมด้วยนะคะเด้อคลิปที่ผ่านๆมานั่นแหละค่ะ ไปแล้ว มันเขาละ
Pahvilaatikkoa, kun se laittaa.
ได้อยู่จ้า นี่ค่ะ
Onko se tonki missä? Mulla kädessä.
ได้อยู่ค่ะ ได้เวลาของคุณตาอยู่ คุณตาซิดเบ็ดจ้า
Niin, sitten
พากันมา ว่าจะมายามกระชัง โยนกระชังลงไปแล้วทีนี้ไอ้กระชังไม่ได้ปิดปาก เพราะว่ามันไอ้ลวดมันแข็งมาก
Tää kärsii, kato siinä meidän kuormasta. Pannaanko me
เอาโยนแม่นๆเด้อตาเด้อ
Koko, että se menee, kun sitä yrittää kaavaksi tuonne, niin se menee, sitä ei näekään, kun se menee ylös alas, se saattaa mennä näin. Näin. Ja silloin se on
สอนผู้บ่าว
ei se ole mitään.
Kuinka syvällä se on syvä saada?
ทำไม่เป็น โยนไปทางไหนด้านไหนปลามันถึงจะมา
Sen verran,
ถึง มัน
yli ettei näe.
จะติด
Tuossakin niin 1,5 metrissä.
<laughs> โยนจะบอกว่าไปแต่กระชังเด้ออย่าไปทางคนเด้อ ตึม
Sitä kahta
โอเค
nyt tää meni hyvin.
ไม่ในฮือ วินอ้อนฮือวิน
Se on nyt joo tuolta tulee.
เดี๋ยวปลามันจะมาทางนี้ เลาะชายฝั่งมางี้
Se on siinä.
Ja me
เอา
pyydetään sitten ylhäältä apuja isoille kaloille.
Buddha.
Ne potkuu.
<laughs> คุณตาไว้ ขอให้ได้ปลาเด้อ <laughs> ขอให้หมานหมานคุณตาบอก
Tällä se piti jo nostaa sitten.
อืม
Se no, vapaa nostetaan tälle
อืม
pohjalle pystyyn, sitten vetää näin, se ui siinä hiljaa se pannaan sitten tähän.
สอน สอนหนุ่มๆ
Nämä 20 kiloset.
<laughs> แกพูดตลกเฉยๆค่ะ <laughs> มีอารมณ์ขันอีก
Ei, ei vielä. Kaksi.
Leikkaatko sä se aina takapäin vai edestäpäin, kun sä otat ne? Kaloja tulee.
<laughs> บอกว่าได้ปลาเต็มรถเข็นเลย